โสดแล้วฮอตดูสวยขึ้นผิดหูผิดตาจริงๆช่วงนี้สำหรับนางเอกสาว กรีน อัษฎาพร สิริวัฒนกุล หลังบินไปอยู่เกาหลีหลายเดือนจนถูกจับโป๊ะว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่ามีปัญหาเรื่องของเหนียง ก็เลยปรึกษาหมอและได้เอาเหนียงออกให้มันดูกระชับมานิดนึง หลังสวยปุ๊บหน้าเข้าที่ปั๊บงานก็เข้ามารัวๆ ล่าสุดสาวกรีนก็ได้โอกาสถ่ายแบบชุดแต่งงานคลอเลกชันใหม่ดูสวยหวานเรียบหรูจบครบในคนเดียว ออร่าสะพรั่งขนาดนี้วาสนาหนุ่มคนไหนอจะได้ใจเธอไปครองโสดแล้วฮอตดูสวยขึ้นผิดหูผิดตาจริงๆช่วงนี้สำหรับนางเอกสาว กรีน อัษฎาพร สิริวัฒนกุล หลังบินไปอยู่เกาหลีหลายเดือนจนถูกจับโป๊ะว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่ามีปัญหาเรื่องของเหนียง ก็เลยปรึกษาหมอและได้เอาเหนียงออกให้มันดูกระชับมานิดนึง หลังสวยปุ๊บหน้าเข้าที่ปั๊บงานก็เข้ามารัวๆ ล่าสุดสาวกรีนก็ได้โอกาสถ่ายแบบชุดแต่งงานคลอเลกชันใหม่ดูสวยหวานเรียบหรูจบครบในคนเดียว ออร่าสะพรั่งขนาดนี้วาสนาหนุ่มคนไหนอจะได้ใจเธอไปครอง